ฝันของใครของมัน เพราะตอนนี้ผมอยู่ในความฝันอยู่ ว้าว มันเหมือนอยู่ในความฝันเลย อืม อยากพูดคำนี้กับตัวเองไหม คนที่จะพูดคำนี้ก็คือทุกอย่างมันเป็นแบบ มันเป็นเรื่องดีอะนะ ผมเชื่อว่าคุณกำลังหลับไหลอยู่ ถ้าวันนี้มันไม่ดีนะ อย่าเพิ่งท้อ อย่าเพิ่งจริงจังกับมัน คุณแค่ฝันร้าย ก็แค่ ตื่น แค่นั้น โอเคไหม แล้วมาฝันกันใหม่ เอาเรื่องของกายภาพ เอาเรื่องของจับต้องได้ มานั่งลิสต์สิ ฉันฝันอะไรบ้าง แบบไม่อายนะ ลิสต์ดู นะ ไม่ต้องไปแบบว่า อยากจับเงินล้าน แต่ตอนนี้มีหนี้อยู่ห้าแสน ต้องมานั่งไม่กล้าเขียน เพราะต้องใช้หนี้ห้าแสนก่อน ฮัลโหล หยุดเลย ถ้าคิดแบบนี้ตะกะ ไม่ใช่ความฝัน ตอนคุณเป็นเด็กคุณต้องมานั่งคิดไหม เอ้ย แบบฉันอยากมีรองเท้าแก้วซินเดอเรลล่า คุณต้องมาคิดไหมว่ารองเท้าแก้วซินเดอเรลล่าเท่าไหร่ ฉันต้องไปทำงานขายน้ำ น้ำมะนาว เพื่อให้ได้รองเท้าแก้วซินเดอเรลล่า ต้องขายน้ำมะนาวเท่าไหร่ คุณไม่ต้องคิดตรรกะอะไรเลย เพราะคุณเป็นเด็ก อะไรก็เกิดขึ้นได้ แล้วลูกหลานหรือเด็กหรือคนในครอบครัวของคุณน่ะ ยังมีกำลังทางจิตสำนึกมากกว่าคุณอีก เพราะเขาสามารถอยู่ในความฝันได้ ว้าว บางทีคุณอาจจะต้องเรียนรู้จากเขานะ จริงไหม อย่าห้ามเขานะครับ จริงไหม จริงไหม อ่า จริงไหมครับ เพราะฉะนั้นเรามาควบคุมความฝันกันไหม เริ่มจากเขียนก่อน ตอนนี้เราโตมากแล้ว เป็นเด็กๆเราอาจจะวาดรูป คุณอาจจะวาดรูปก็ได้ ผมเคยวาด <laughs> โอเคไหม นะ แต่ทุกวันนี้ผมชอบเขียนมากกว่า นะ เอาให้มันมีความสุขก่อน นะ นั่นคือฝัน เรียนรู้จาก ตอนนี้เรากำลัง กำลังของเราอ่อนมาก เราบอกว่าเราแข็งแรง กำลังคุณอ่อนมากครับ บางคนบอก อ๋อ พลังจิตเหรอครูเตนู่นนี่นั่น ผมจะไม่พูดว่ามันเป็นกำลังจิตสำนึกจิตใต้สำนึก เดี๋ยวจะงง เดี๋ยวจะงง ผมเรียนกับผมเอาง่ายๆก่อน คือ กำลังหรือพลังหรือแรงของคุณเนี่ย มันอ่อนคุณต้องออกกำลังกาย นะ นี่คือการที่ผมให้ออกกำลังกาย เอาออกมา เอาออกมา พรั่งพรูออกมา เสียเหงื่อนะ แล้วเดี๋ยวผิวพรรณมันดีนะ สุขภาพมันดี เห็นไหมถ้าเป็นการกายภาพไปออกกำลังกายไปวิ่ง นักเรียน สิบห้า วันเป็นไง ต้อง อื้อหือ เขียนนู่นทำอะไรนี่ทำอะไรนั่นทำอะไรนะ มันจะมีครบ แต่ถามว่าเราสุดท้ายแล้วเราก็ต้องมาใช้กำลังของเราอยู่ดีแหละ ในการที่จะจดจ่อตรงนี้ เขียนออกมานะ ทำต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่อง เคล็ดลับอยู่ตรงต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่องนั่นแหละ นะ อ่ะจริงค่ะจริงค่ะ อ่า ทุกคนเลย เริ่มเข้าใจยัง อันนี้คือเบสิก ผมยังไม่ได้ลงลึกนะ อ่า แต่ถ้าคุณลึกมากพอ คุณจะรู้ว่าทุก ทุกการหลับไหลของคุณ มันคือการตื่น และทุกการตื่นมันคืออยู่ในฝันที่คุณต้องการ ว้าว ชอบไหม ถ้ามันทำแบบนี้ได้จริงชอบไหม ทำได้ ฝึกสิ นะ จากตอนเนี้ย ง่ายๆอย่างเงี้ย ให้ตื่นก่อน ให้ตื่นจากหลับไหลก่อน เพราะฉะนั้นคอร์ส สิบห้า วันของผมเนี่ย มันจะได้เป็นการตื่นจากหลับไหลก่อน คอร์สแรกอะ ซีซั่นแรก เราเลยลึกขึ้น ลึกขึ้น นะครับ นะ ไม่ต้องกังวล เพราะผมผ่านมาก่อน สิ่งที่ผมเอามาให้เนี่ย ผมผ่านเป็น step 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 ไอ้ง่วงเนี่ยผมง่วงง่วงนะ ไอ้กระชุ่มกระชวยก็กระชุ่มกระชวยเลย เดี๋ยวมันจะถึงเวลาของมันวิวัฒนาการไปเรื่อยๆนะครับ ค่อยๆค่อยๆ ไอ้ช่วง ไอ้ช่วงท้อ อ่า เดี๋ยวขออนุญาตแบบบอกแจ้งก่อน มันจะมีช่วงท้อด้วย แบบทำทำไป ทำทำไป เจอบททดสอบ อืม เป็นการเทสคุณเลย ผมก็เจอ แม้กระทั่งปัจจุบันนี้ก็เจอหมดแหละ แต่ผมอะรู้แล้วว่ามันเป็นแค่บททดสอบ เช่น ใครที่ติดตามผมมานานจะรู้ว่าผมชอบเล่าว่าเมื่อปีที่แล้วนะ ไม่ได้เซ็นสัญญา ไม่ ไม่ได้ต่อสัญญาจากทาง Facebook ใช่ไหม แล้ว Facebook แบน เอาแล้วเราจะสอนทางไหน ก็ไปสอนทาง TikTok มีคนดูหนึ่งคน YouTube แทบไม่มีคนดูคลิปเลย แต่ผมก็ทำต่อ บททดสอบนะ ทำอะไรก็โดนติดขัดไปหมด เชื่อไหม จะโพสต์ Facebook Facebook โดนบล็อกเดือนหนึ่ง พระเจ้า กำลังทำแบบมันๆเลยโดนบล็อกนะ คุณดูสิ บททดสอบมันมา แต่ทำอะไรผมไม่หยุด ไม่หยุด ไม่หยุด ต่อเนื่องด้วยวิธีนี่แหละที่ให้ทุกคนไปในคอร์สอะ ทำไปไม่หยุด เจออะไร เจออะไรก็ไม่หยุด จนวันหนึ่ง จนถึงวันนี้ เราได้เจอกัน ถ้าผมหยุด เราคงไม่ได้เจอกันนะ เหมือนอย่างจริงๆแล้วเมื่อวาน ผมจะพูดให้ว่า เมื่อคุณตื่นรู้มากขึ้นทุกอย่างคุณจะไหลไปกับกระแสน้ำ พอคุณไหลไปกับกระแสน้ำเนี่ย มันเย็นสบาย แล้วมันก็เกิดการเคลื่อนที่ไปข้างหน้า เช่น เมื่อวานนี้วันวาเลนไทน์ ผมอยากไลฟ์สดมากๆเลย แต่เมื่อวานนี้ผมได้ไลฟ์นะ แต่เป็นไลฟ์ที่เกี่ยวกับความรัก ผมเคยไลฟ์แล้วครับ ผม rerun บอกเลย แต่ผมบอกเลยนะว่าใครที่ดู rerun ผมมันไม่เหมือนเดิมทุกไลฟ์ ไม่เหมือนเดิม บางคนเห็น rerun ว่าไม่ใช่สดปัดทิ้ง คุณไม่เข้าใจองค์ความรู้ คุณไม่เข้าใจเรื่องของจิตวิญญาณเลยว่ามันไม่เหมือนเดิมทุกครั้งที่คุณดู มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ผมอยากไลฟ์มาก เตรียมพร้อมหมดแล้วนะ เพื่อนทักมา บอกว่าจะเข้ามาในเมือง ผมอยู่ในเมืองเพื่อนอยู่ต่างอำเภอ ห่างไปสี่สิบกว่าโลอ่ะ ไปกลับก็เกือบร้อยอ่ะ แต่เขาทักมา อยากกินข้าว กินข้าวแบบร้านแบบบ้านๆอะไรเงี้ย เราก็เออได้ได้ ผมเชื่อสัญญาณที่เจอ ผมก็เลยเอออะไม่ไลฟ์ก็ได้ แล้วแวบหนึ่ง มันบอกว่าก็เอาไลฟ์ที่ผมเคยไลฟ์มาเกี่ยวกับความรัก ผมไม่เคยพูด ไม่เคยพูดเรื่องความรักเลย เพราะผมไม่ค่อยชอบพูดเท่าไหร่นะครับ ผมไม่ถนัด เอามาเปิดให้คนดูสิ ผมก็ลองโอเค เดี๋ยวค่อยเปิดไปกินข้าว คุณรู้ไหมว่าผมได้รับข่าวดี เพื่อนผมนะครับ มีลูกนะ เพิ่งจะสองขีดวันเมื่อวานที่ไปตรวจตอนเช้าอย่างเงี้ย ว้าว เป็นข่าวดีผมไปพาเขาไปเลี้ยงข้าวมื้อใหญ่เลย เพราะเขาอยากมีมาก เขารักลูกผมมาก เขาแบบมาเล่นกับลูกผมประจำ อยากมีมาก ถ้าผมปฏิเสธว่าเฮ้ย เดี๋ยวผมจะไลฟ์ ผมไม่นี่นู่นนี่นั่นหรอก ผมกำลังแบบทำให้ทุกอย่างมันไม่ได้มีอะไรดีขึ้น โอเคไหม ผมไหลไปกับจิตวิญญาณ ไหลไปกับความสุข ไหลไปกับสิ่งที่มันทำให้คนเจิบเจริญเติบโต แล้วพอผมได้แปะไลฟ์อันนั้นที่เกี่ยวกับความรัก มันก็ช่วยสอนคนเกี่ยวกับความรักไปด้วย แล้วมันตรงกับวาเลนไทน์ โอเค ผมว่าโอเคนะ แล้วผมก็มีแรงมาไลฟ์ตอนนี้ เห็นไหม ผมไหลไปกับกระแสน้ำ โดยที่ไม่มีอะไรมาขัดขวางผมได้ ผมรู้สึกไม่เห็นมีอะไรมาขัดขวางเลย ทุกอย่างมันจัดเรียงมาอย่างดีเลย เพราะผมเหมือนอยู่ในความฝันเลย ทำไมอะไรมันก็เอื้ออำนวยไปหมด อ้าว ผมเชื่อว่าคุณก็อยากเป็น เริ่มจากตอนนี้เลยนะ เริ่มจากตอนนี้เลย เอาความฝันออกมา นะ คอร์ส สิบห้า วันของผม อ่ะ ใครเรียน จะรู้ว่าบางท่านสมุดหมดไปเล่มสองเล่ม บางท่านไม่เขียน สุดท้ายพอไม่เขียนเป็นไง ก็ต้องกลับมาเขียนอยู่ดี มีนักเรียนบางคนก็ดื้อ มีนะ อ่า บางคนถามผมนะ ใน iPad ได้ไหมอ่ะผมก็มี iPad ผมก็ไม่เขียนใน iPad นะ ในโทรศัพท์พิมพ์ได้ไหม ผมก็เคยพิมพ์มาแล้ว ไม่ work ไม่ต้องกังวลเลย สิ่งที่ทุกคนกำลังคิด ผมทำมาหมดแล้ว ผมเลยบอกว่า ทุ่นเวลา สิบห้า ปี ทุ่นเวลาให้คุณแล้วนะ เพราะผมผ่านมาแล้ว มาสร้างคัมภีร์ สิบห้า วัน บางคนเขียนได้หมดเป็นเล่มๆก็มี บางคนค่อยๆทยอยออก มันจะไม่เหมือนกันหรอก ขึ้นอยู่กับคุณจะกระเทาะเปลือกของคุณออกมา ไอ้ที่มันแบบหนาๆพอกเอาไว้ ไม่ผิดด้วย มันดีแค่ไหนแล้วที่คุณได้เจอได้กล้าตัดสินใจเรียน กล้าตัดสินใจ มันค่อยๆก้าวไปทีละ step step จริงไหม อ่า เพราะฉะนั้นวันนี้แยกความฝันกับความจริงด้วยการตื่น ได้ไหม